นี่นะคะก็เป็นส่วนของในส่วนของหยอดเหรียญใน kids club นะครับนี่นะครับโปก็หยอดเหรียญเปาหยอดเหรียญได้ไหมครับเดี๋ยวคุณแม่ดูให้ แล้วเหรียญไปไหนอะคะลูก ไหนเหรียญอยู่ไหนคะอ๋อเหรียญอยู่ตรงนี้อ่ะน้องเปาเหรียญตรงนี้ สวัสดีค่ะวันนี้นะครับแตง MangMangPlay นะคะน้องโป้และน้องอังเปาพามา kids club ที่โรงแรมโนโวเทลชะอำหัวหินสี่นะครับโอ้ยนะครับอันนี้จะเป็นส่วนของ kids club นะครับของโรงแรมโนโวเทลนะครับ แต่คุณแม่แพนคือตอนนี้คุณแม่เข้ามาอยู่ใน บ้านบอลนะครับเหมือนเป็นบ้านบอลของเด็กๆนะครับ มาเข้ามาเลยครับนี่นะครับไหนนะครับไหนขอไปดูโอ้น้องอ่างเปานี่นะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับสไลเดอร์มาแล้วโอ้ นะครับลุยเลยบอลนะครับ โอเคเล่นเลยครับอันนู้นก็จะเป็นในส่วนของ kids club นะครับก็จะมีหลายมุมหลายโซนมากนะคะนี่นะคะในโนโวเทล โอเค อ่ะเดี๋ยวเราตามน้องออกไปดูกันนะคะ โอ้ดูสิ อ๋ออย่าไปใกล้พัดลมนะครับ ไหนดูหน่อยสิอ๋อนี่กำลังเล่นอะไรครับ โอ้เล่นตัวต่อไม้นะครับตัวต่อไม้โอ้เยอะเลยอ่ะ เล่นเป็นจุดๆนะครับลูก โอเคนี่คืออะไรคะเนี่ยโอ้ kids club นี้เอาเป็นในส่วนของตู้นะครับยิงปืนโอ้น้องเปายังอยู่ในบ้านบอลนะครับ อันนี้อะไรคะอ๋อนี่นะครับตรงเครื่องแป้งโอ้ อันนี้อันนี้จะเป็นพวกเหมือนหยอดเหรียญนะครับเด็กๆก็จะชอบนี่มาลงมาเหมือนที่ห้างเลยใช่ไหม เหมือนที่โป้เห็นที่ห้างเลยใช่ไหมครับอ่าเราไปดูกันนะคะว่าโป้จะพาไปที่ตรงไหนต่อ โอ้ เต็มเลย น้องเปาครับน้องเปายังอยู่นี่นะคะเป็นส่วนของบ้านบอล น้องเปายังอยู่ในบ้านบอลอยู่เลย บ้านบอลก็มีขนาดใหญ่มากเลยนี่น้องเปายังเล่นตรงนี้แต่พี่โป้ขอไปดูตรงจุดอื่นก่อนนะครับ เบาๆนะคะลูกเล่นเบาๆนะ พี่โป้พี่โป้เข้าไปตรงนั้นอีกไหมครับ เข้าไปก้านบอลกับกับ กับน้องอังเปาอีกไหมโอ้ ดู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 
อะไร
อ้าวมีการย้อนกลับ นี่อะไรคะกล่องกิจกรรมนะคะโอ้ที่นี่จะมีของเล่นแบบให้เล่นเยอะมากเลย โอ้นี่น้องอะเขาถูกใจมากเพราะคุณแม่ก่อนที่จะให้น้องว่ายน้ำก็จะมาปล่อยอยู่ที่ kids club ก่อนว้าว โอ้นี่คืออะไรนะครับอ๋อ
รถอยู่ไหนอะ
รถรถนะครับรถจิ๋ว
รถอยู่ไหนอะ
รถจิ๋วรถจิ๋วอยู่ไหนครับอ่ะเดี๋ยวไปดูหารถจิ๋วกันว่าอยู่ไหนนะครับ
รถอยู่ไหน
เอาให้เราไปดูนี่นี่น้องป้อน้องป้อพาเพื่อนเพื่อนเข้าไปในในบ้านบอลหน่อยสิ อ๋อนี่นะครับนี่นะครับเปิดประตูเข้าไปนะครับ ไหนคุณแม่ขอดูหน่อยสิ โอ้โห อยู่ข้างใต้ โอ้โห โอ้โหสนุกมาก โอ้นี่เหมือนเหมือนว่ายน้ำในลูกบอลเลยอ่ะ โอ้โหนี่นะครับ โอ้ไหนไหนไหนเอ้ยแอบดูน้องเปา แอบดูน้องเปาอยู่ข้างใน อยู่ข้างใต้ที่ว่ายน้ำในทะเลลูกบอลนะครับ โอ้ ว่ายน้ำในทะเลลูกบอลเลย อันไหนเดี๋ยวไปดูน้องโป้กันดีกว่าน้องโป้อยู่ไหนเอ่ย ไหนไหนน้องโป้อ่ะน้องโป้ว้า น้องโป้ครับโอ้ยลูกบอลไหลลงโอ้ยปล่อยลูกบอลไหลลงโอ้ชอบมากเลยชอบมากเลยนะครับ ไหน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 โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยว่ายน้ำในทะเลบอล ค่ะ โอ้ยพกลูกบอลมาด้วยอ่ะดูที่น้องเปาเขาจะเอาลูกบอลไปทำอะไรมาดูสิ ไหนตึ๊บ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  โอ้ยมีแอบด้วยมีแอบไหนดูสิ โอ้ยลูกบอลยังอยู่ในนี้สะพานเต็มเลยนะครับ ไหนดูซิว่าน้องเปาทำไงเนาะทำไงครับโอ้ยลูกบอลไหล แล้วก็ไหลลงมาตามลูกบอล โอเคโอเคนะครับอันนี้จะในส่วนของ kids club นะครับส่วนของบ้านบอลที่มีลูกบอลจำนวนมากเลยโหดีน่าเล่นมากเลยอ่ะ โอ้บ้านบอลของโนโวเทลนี่น่าเล่นสุดๆไปเลย อ่ะเดี๋ยวคุณแม่มาถ่ายต่อนะครับเดี๋ยวจอจะไปถ่ายโซนอื่นกันต่อนะครับ โอเค โอ้โหขนไปแล้วครับขนไปแล้วครับอ่ะเดี๋ยวปีโป้เขาจะพาไปดูโซนอื่นนะครับป้าไปดูโซนอื่นกันไหม ไปไหมครับ โอเคเดี๋ยวคุณแม่พาน้องปีโป้ไปดูตรงโซนอื่นของ kids club ก่อนนะครับโอเคครับ ว้าวแผ่นกล้องนะครับ โอ้สวยมาก นี่นะคะก็เป็นส่วนของในส่วนของหยอดเหรียญใน kids club นะครับนี่นะครับโตก็หยอดเหรียญเปาหยอดเหรียญได้ไหมครับเดี๋ยวคุณแม่ดูให้ แล้วเหรียญไปไหนอะคะลูก ไหนเหรียญอยู่ไหนคะอ๋อเหรียญอยู่ตรงนี้อันน้องเปานี่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งในของ kids club นะคะก็เหมือนเป็นห้องเล่นอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ ก็จะมีที่หน้าโอนี่น้องปีโป้มาสำรวจนะคะ โอ้อันนี้นะคะไม่เอานะคะไม่เสียงดังนะไปไปไปหารถจิ๋วกันเนื่องจากส่วนของที่เป็นแบบ craft นะคะเหมือนทำงานฝีมือกิจกรรมของเด็กๆนะคะ นะคะ อืมมีไหมมีรถจิ๋วตอนนี้เด็กๆตามหารถจิ๋วกันนะครับเอาไม่ปิดค่ะไม่ปิด โอเคครับ อ่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ kids club นะคะในส่วนของน่าจะเป็นโซนของเด็กโตนิดนึงแล้วก็มุมของคุณพ่อคุณแม่ที่มาเล่นนะคะอันนี้คุณพ่อเขาก็ แทงสนุกอยู่นะคะ นี่โดโดหล่นเข้าไปหลายลูกแล้วลูกเก็บให้ นี่นะคะ คุณพ่อเขาก็มาเล่นใน kids club ของโนโวเทลครับนี่นี่นะครับ เด็กเก็บลูกครับเด็กเก็บลูก โอ้เด็กนะคะโอ้เด็กเก็บลูก อันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะถ่ายบริเวณของ kids club รอบๆนะคะ อันนี้จะเป็นตู้เกมนะคะ ที่ทางโนโวเทลเขาเขามาไว้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะมุมเล่นเกมนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันพฤหัสก็ไม่ค่อยมีเด็กมาเล่นเท่าไหร่ นี่จะเป็นมุมชิงช้านะคะ ที่ตอนคุณแม่รอระหว่างคุณพ่อเขากับคุณลูกเล่นกันนี่นะคะ คุณแม่ก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้เนี่ยค่ะ จะเป็นชิงช้าแก้วนี่นะคะ นี่รอบๆตู้เกมอันนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ ของทางฝั่ง kids club อันนี้ก็จะเป็นตู้เกม นี่นะคะ เป็นตู้ปิลเลียนนะคะ อ้าว มีเด็กไปสนใจในมุมเล่นเกมโอ้วิ่งวิ่งไปแล้วนี่นะคะ โอ้ ดูสิ นี่โอ้นี่นะคะ สนุกสนานกันใหญ่ ซึ่ง kids club โซนนี้นะคะ เขาก็จะเชื่อมกับทาง โซนของเด็กเล็กหน่อย เชื่อมกันอยู่ทางโน้น เราจะมีพี่เจ้าหน้าที่ดูแลอยู่นู่น มาที่นี้เราดูฝั่งเด็กเล็กแล้วเรามาดูฝั่งของเด็กโตนี่ ค่ะ มันก็ให้ดูรอบๆของ kids club ของโนโวเทลนะคะซึ่งกว้างมากใหญ่มากเลย อันนี้นะคะ ก็ยังเล่นกัน เล่นกันสองพ่อลูกยังเล่นสนุกอยู่โหลงไปหลายลูกแล้ว ยอดมากนะคะ อืม โอเคนะคะอันนี้ในส่วน kids club ของเด็กโต โอเค นะคะ